สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอวิธีการเก็บข้อมูลที่มีข้อมูลเยอะๆ ในชีตของ Excel นะครับ เอามาเก็บลง recordset เพื่อนำมา search หาข้อมูลตามที่เราต้องการได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ จากข้อมูลเป็นรหัสไปรษณีย์นะครับ รหัสไปรษณีย์จะมี record อยู่เยอะมากนะครับ เกือบหมื่น record เราจะเอาข้อมูลที่มีทั้งหมดเนี่ยครับ ลงเก็บเข้า recordset แล้วนำมาทำ interface หรือหน้าจอในการค้นหาข้อมูลนะครับ เช่น ค้นหารหัสไปรษณีย์ตามตัวอย่างนี้นะครับ ลองพิมพ์ข้อมูลดูนะครับจะเห็นว่าข้อมูลมาแล้วครับตามนี้เดี๋ยวเราดูวิธีการนะวิธีการนะครับ ก็เริ่มจากการเปิด Excel ขึ้นมาใหม่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอาข้อมูลตัวอย่าง Copy มาเลยนะครับ มาวางชีตแรก ข้อมูลรหัสไปรษณีย์นะครับ เสร็จแล้วเพิ่มชีตขึ้นมาเดี๋ยวเราทำตามตัวอย่างนะครับ ก็คือค้นหา จัดหน้าจอตามที่ต้องการเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลือกฟอนต์ให้มันตัวใหญ่ๆ ช่องนี้จะเป็นช่องค้นหานะครับ เสร็จแล้วผลการแสดงก็จะโชว์ตรงนี้ ข้อมูลที่ได้จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเขียนโค้ดนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดในโหมดของ Developer นะครับ ให้คลิกขวาตรงพื้นที่แถวๆนี้ก็ได้ครับ แล้วไปที่ Customize Ribbon นะครับเลือกแท็บที่เป็น Develop ขึ้นมานะครับ คลิกตามนี้นะครับ ขวามือจะเห็นว่าตรงนี้ไม่ได้ติ๊กไว้ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค จะมีแท็บ Developer นะครับ ถ้ายังหาไม่เจอก็ใช้วิธี Alternate F11 ก็ได้นะครับ ทีนี้เราเข้าไปที่ Developer แล้วก็ไปที่ Visual Basic หรือถ้าเป็น Excel เวอร์ชันอื่นก็จะอยู่ตรง View Code เนี่ยครับ ก่อนอื่นเลยเราเพิ่มคลิกขวานะครับ แล้วก็ Insert Module ฟังก์ชันที่เราจะใช้งานคือดึงข้อมูลเก็บไว้ลง Dataset นะครับ ก็เขียนเป็นฟังก์ชัน อันนี้เป็นข้อมูลที่เราจะค้นหาคือรหัสไปรษณีย์แล้วก็คืนค่าครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เซตวิธีการเพิ่ม reference ของ recordset นะครับ ให้ไปที่ Tool Reference แล้วเลือก Microsoft ActiveX นะครับ ใช้ประมาณ 2.6 ขึ้นไปนะครับพอได้แล้วเรามาเขียนเพิ่มนะครับ ขั้นแรกเลยประกาศตัวแปร recordset ตัวแปร เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่ามันคืออะไร เสร็จแล้วก็ประกาศว่าจะใช้ field อะไรบ้าง เราก็จะสร้าง field ที่จะรับข้อมูล ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสไปรษณีย์ เพศ string จังหวัด กำหนดให้เป็น string หมดเลยก็ได้นะครับ
อำเภอ ก็ตำบล
เสร็จแล้วเราก็เปิดการใช้งานของ recordset นี้นะครับ open ตัว R ที่ประกาศไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็น record แรกของ sheet Excel เมื่อกี้นะครับ น่าจะประมาณ 3 เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ เห็นว่าเนี่ยครับเริ่ม record ก็คือ record ที่ 3 แล้วก็ใส่ 3 แล้วทำการวน loop ใช้ loop ประเภทไหนก็ได้นะครับวน loop sheet Excel ที่ 1 เริ่มที่เซลล์ R คอลัมน์ A ก็ได้ครับ คอลัมน์แรกต้องไม่เท่ากับ 0 นะครับ เสร็จแล้วก็ recordset add new recordset field เท่ากับ sheet ที่เซลล์ที่ record R R ก็คือ 3 นะครับ ประกาศตัวแปรไว้ โค้ดน่าจะเป็น กลับไปดูก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับ คอลัมน์นี้ คอลัมน์ E แล้วก็ทำเหมือนกันอีก 3 คอลัมน์
โทรเว้น จังหวัดอยู่คอลัมน์ B ก็เรียงมาเลย
Record set นี้ต้อง save นะครับ ก็กดเป็น rs.update เสร็จแล้ว loop รอบแรกนะครับไว้กับเริ่มต้นที่ 3 จากนั้น 1 รอบเราก็บวกไปอีก รอบถัดไปบวก1 loop จนครบจนถึง record สุดท้ายมันก็จะหลุด loop ออกมา มันจะได้ข้อมูลลงใน recordset แล้วก็ให้ recordset เนี่ยเท่ากับ filter ให้เท่ากับเป็นค่าว่างไปก่อน แล้วเราก็ฟิลเตอร์ใหม่อีกครั้ง โดยใช้เงื่อนไข postcode เท่ากับ ตัวแปรนะครับ เสร็จแล้วก็ set recordset เท่า return ตัวฟังก์ชันนี้ให้เป็น recordset ก็ set get data เท่ากับ rs ฟังก์ชันของ VB การ return ก็คือเอาชื่อฟังก์ชันมาใส่ค่าแล้วก็ return กลับไปได้เลย เราก็จะได้ฟังก์ชันอันนี้นะครับไปใช้งานต่อ เสร็จแล้วเราก็ไปหน้าจอของ การทำงานนะครับ ก็จะมา อีเวนต์ของการคีย์ข้อมูลก็คือเซลล์นี้นะครับที่2คอลัมน์ C วิธีการก็ไปที่ชีต นี้นะครับแล้วดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วเลือก Worksheet กำหนดให้เป็น Change นะครับ อันนี้ก็กำหนดว่าถ้า row เท่ากับที่ก็คือ 2 และ target column เท่ากับ 3 ก็คือหมายความว่า ถ้าอยู่ที่ record 2 และ 3 คอลัมน์ที่ 3 ให้ทำงาน ในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมประกาศตัวแปร recordset เพื่อนำข้อมูลที่เราจะไป get data มาเก็บไว้ วิธีการใช้ก็คือ set เราก็ใช้ฟังก์ชันที่เราเขียนไว้เมื่อกี้ get data post นี้เราจะได้จากไหน เราก็ใช้ ชีตที่ 2เป็นกำหนดเป็น range เลยก็ได้ครับ คอลัมน์ที่ C 2 dot value ตรงนี้นะครับชีตที่2 range C 2ก็คืออันนี้นะครับ C 2ก็คือพอวิธีการทำงานก็อันนี้ ใส่ข้อมูลมาแล้วก็เข้าฟังก์ชันแล้วเก็บเข้า recordset อันนี้เราก็ทำการ loop ข้อมูลถ้ามีข้อมูลนะครับ เราก็เริ่มประกาศตัวแปร record ขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมก็คือ r as long record เราจะเริ่มที่เท่าไหร่เราก็ มาดูตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มให้ตรงนี้นะครับ คอลัมน์ B record ที่ 5 แล้วก็ประกาศว่า r เท่ากับ 5 ข้อมูลที่เราจะมาใส่ก็คือ record ชีตที่ 2 เซลล์ที่ r คอลัมน์ที่ b rs recordset นะครับ dot fill post นะครับ แล้วก็ ใช้วิธี copy เลยครับ ตำบล พอได้ข้อมูลนะครับ recordset ต้องทำการ move เป็น record ถัดไป เราก็จะใช้เป็น move next เสร็จแล้ว row ก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ เราก็บวกไป 1เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะหลุด loop มา เราก็ทำการปิด recordset ไป ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีแค่นี้เราลองไปใช้งานดู เริ่มจาก จะเห็นว่าข้อมูลมาแล้ว ตรงนี้เรากำหนดให้มันเป็น text เพื่อให้มันดูสวยงามนะครับ ประมาณนี้ ก็จะมาแต่ว่าจะเห็นว่าตัวนี้ข้อมูลไม่ลบ เราเข้าไปเพิ่มโค้ดนิดหนึ่งเพิ่มก็ก่อนจะเข้า loop เราก็จะเคลียร์ข้อมูลของ ชีตเมื่อกี้ก็คือชีต2 dot กำหนดเป็น range เลยก็ได้ครับ C5 ถึง E สัก1,000เราลองใหม่ คอลัมน์ B ข้อมูลก็จะมาโชว์ตามนี้ วิธีการทำก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้งานประยุกต์การใช้งานดูนะครับ หากมีข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับ หรืออยากได้ไฟล์ตัวอย่างตัวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามา แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วิธีการดาวน์โหลด ไฟล์ Excel ตัวนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ